มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น TOYOTA HILUX REVO นะคะ เครื่องยนต์ 2.4E เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ คันนี้สภาพเดิมๆ สภาพนางฟ้าเลยจ้ะ ไป ดูรอบคันนะคะ แม็กจากศูนย์ค่ะ ยางขอบ 16 จ้า เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะจ๊ะ มาดูห้องโดยสารกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง คอนโซลหน้าเรียบหรูดูแพงนะคะ สีดำเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นค่ะ มาพร้อมหัวเกียร์เดิม แอร์เดิม ชุดเครื่องเสียงเดิมจากศูนย์ค่ะ แท้ๆเลยเดิมๆ สภาพนางฟ้านะคะคันนี้ มาพร้อมเบาะกำมะหยี่สีดำค่ะ เรียบหรูดำสนิทค่ะ สวยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีฟังก์ชัน Eco Mode Power Mode นะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 ตัว E ค่ะ โครงสร้างเดิม คานเดิม น็อตไม่ขยับ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนักมาก่อนนะคะ ดูแลหลังการขาย 1 ปีถึง 20,000 กิโลเมตรเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการหารถที่ราคาไม่แรงมาก แนะนำคันนี้ค่ะเป็น TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ 2.4 ตัว E ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท เลทผ่อนนี่ ไม่ต้องพูดถึง ถูกสุดๆ รับเลทผ่อนดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตที่ดีนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รับเงินกลับบ้าน 30,000 ถึง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายยาวๆเลยค่ะ 1 ปี 20,000 โล และขับฟรี 45 วันถึง 120 วันนะคะ